ธุรกิจแอมเวย์มันก็เป็นรูปแบบใหม่นะคะที่ไม่ใช่แค่งานขายของเล็กๆเหมือนที่เราเคยคิดมาก่อนนะคะ
อืม ครับ
พอเราเข้ามาศึกษานะคะฟังคนสำเร็จนะคะแล้วก็ดูวิถีชีวิตเนี่ยเราก็ได้รู้อ๋อแอมเวย์มันคือโอกาสทางธุรกิจนะมันสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ
ครับ พี่จีจี้พอจะแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักพี่จีจี้นิดนึงได้ไหมครับเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอพี่จีจี้มาก่อนหรือว่าเป็นเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังรายการ Face Talk ของเราครับ
ค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะพี่จีจี้นะคะแล้วก็กชพรศรีเรืองเดชค่ะปัจจุบันนะคะอายุ 43 ปีนะคะพูดถึงเรื่องประวัติส่วนตัวของตัวดิฉันเนี่ยนะคะก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลยค่ะเราเกิดจากครอบครัวที่ยากจนนะคะเพราะว่าพ่อแม่ของตัวดิฉันเนี่ยค่ะทำงานอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะมีรายได้วันละ200
ครับ
บาทเองนะคะแล้วก็
อืม
มีโอกาสส่งเสียเราเรียนจบแค่ป.6 อะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ไม่ได้เรียนหนังสือต่อนะคะแต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยค่ะเป็นคนที่อยากเรียนหนังสือมากเลยค่ะตอนเด็กๆเนี่ยเมื่อเห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนเดินผ่านเนี่ยแอบร้องไห้เลยเราอยากไปโรงเรียนนะคะ
อืม โอ
ก็เลยต้องออ้กมาทำงานค่ะตั้งแต่อายุ
ครับ
13 ปีนะคะก็เริ่มทำงานเลยค่ะเพราะว่าทำงานเลี้ยงตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ส่งเสียตัวเองอะค่ะไปเรียนภาคค่ำด้วยนะคะพร้อมกับมาจุนเจือครอบครัวไปด้วยอะค่ะแล้วหลังจากที่เราทำงานนะคะ 13 ปีเหมือนที่บอกค่ะส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยนะคะก็มีโอกาสจบการศึกษาสูงสุดนะคะระดับปริญญาโทนะคะ MBA ที่รามคำแหงนะคะ
โอ้โห โอ้โห
ส่งเสียตัวเองตั้งแต่จบ 13 ปีนะคะอย่างที่บอกค่ะ
โอ้โห
ก็ส่งเสียตัวเองมาตลอดแล้วก็ช่วงระยะเวลานั้นนะคะก็ทำงานไปด้วยเก็บเงินค่ะ6 ปีนะคะเก็บเงิน6ปีก็มีโอกาสเก็บเงินก้อนหนึ่งค่ะแล้วมาเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองธุรกิจแรกนะคะธุรกิจแรกเนี่ยตอนอายุ18ปีค่ะก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงนะคะซื้อแฟรนไชส์มาค่ะสมัยนั้นเนาะ 90,000 บาทนะคะ
ครับ ครับ อือหือ
ก็มาขยายแฟรนไชส์ไป3สาขาค่ะเราก็มีโอกาสทำภายใน1ปีอะค่ะเราก็มีเงิน1ล้านแรกของตัวเองนะคะตอนอายุ19ปีนะคะ
โอ้โห
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะแล้วก็นะคะเราก็สามารถมีบ้านมีรถนะคะตอนอายุ19ปีนะคะตอนนั้นคิดว่าตัวเองแบบว่ามีเงินนะ
ครับ
เราประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะไต่เต้าชีวิตนะคะต่อสู้ชีวิตมาพอสมควรนะคะแล้วเรามองว่าโอเคเราทำงาน ธุรกิจแรกประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
เราก็ขยายลายมาเปิดธุรกิจต่อในช่วงเดียวกันน่ะนะคะก็เปิดธุรกิจเกี่ยวกับไฟแนนซ์นะคะเช่ารถนะคะ
ครับ
แล้วก็เปิดอีกอย่างหนึ่งก็คือสถาบันความงามอาจารย์จีจี้ค่ะ
โอ้
แล้วก็ มาเจอธุรกิจแอมเวย์ก็ตอนนั้นเลยด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจแอมเวย์ค่ะ
โอ้โห
เป็นอาชีพที่3ของตัวเองตอนนั้นเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับประวัติพี่จีจี้นี่
ค่ะ
ผมอยากจะคุยกับพี่จีจี้สัก2 ชั่วโมงเลยนะแล้วก็ถ้าเราดู background แล้วเนี่ยพี่จีจี้ก็เขาเรียกอะไรครับทำอะไรมาเยอะถ้าพูดกันตรงไปตรงมาผมเชื่อว่ามีอีกหลายเรื่องที่พี่จีจี้ทำมาอาจจะไม่ได้เล่าแต่ถ้ามองในเชิงของคนทำธุรกิจพี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะ แล้วแอมเวย์ครับพี่จีจี้มันมาเจอกับพี่ได้ยังไงแล้วอะไรทำให้พี่เปิดใจเผื่อว่าเพื่อนๆที่เขาเข้ามาฟังอ่ะเขาอาจจะเอาไปเป็นไอเดียในการไปเล่าต่อหรือไปเปิดใจเพื่อนๆที่เป็นนักธุรกิจเหมือนพี่จีจี้ครับ
เพราะจริงๆแล้วเราเนี่ย รู้จักธุรกิจแอมเวย์เนี่ยด้วยสินค้านะคะ จริงๆแล้วได้ยินว่าสินค้าแอมเวย์มันดี สินค้าแอมเวย์มันดีนะคะ
อืม
ก็เลยแค่อยากจะใช้สินค้าค่ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นคือแค่อยากใช้สินค้า
พออยากจะใช้ แค่อยากใช้สินค้า แต่ไม่รู้จะซื้อกับใครสมัครกับใครนะคะ ตอนนั้นนะคะ
อืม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 
แล้ว คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนแปลกหน้าหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นลูกค้าบ้างละค่ะ
ครับ
คู่ค้าบ้างที่เราไปซื้อของด้วยนะคะเขาก็มาแนะนำตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจยากมากเลยจะสมัครกับใครนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีคนมาชวน
<laughs> อ๋อมีคนเข้ามาเยอะ
ใช่ใช่เพราะเราเปิดหน้าร้านแล้วเราเจอคนเยอะค่ะ
อ๋อตอนนั้นพี่จีจี้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วใช่ไหมฮะ
ก็จะมีคน ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ก็ลูกค้าที่ร้านค่ะ ก็มาสปอนเซอร์นะคะ แล้วเราก็เลยสมัครด้วยความเกรงใจ แต่จริงๆแล้วใจเราก็คืออยากสมัครเพื่อใช้สินค้าค่ะ ก็เลยสมัครไปนะคะ
อืม
เราก็ได้เข้ามาศึกษาธุรกิจ แอมเวย์ แต่ถามว่าตอนแรกที่เจอหรือว่าเข้ามาศึกษาเนี่ย พี่ไม่ได้มองว่า แอมเวย์ เป็นธุรกิจนะตอนนั้นนะคะ
ครับ
เรามองแค่ว่าเป็นงานขายของเล็กๆ เพราะเรามองว่าจะเป็นธุรกิจได้ยังไง มันไม่มีหน้าร้าน
อืม
มันไม่มีผู้จ้างนะคะ
อ่าอ่า ครับ
ธุรกิจ แอมเวย์ มันก็เป็นรูปแบบใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่แค่งานขายของเล็กๆ เหมือนที่เราเคยคิดมาก่อนนะคะ
อืม ครับ
พอเราเข้ามาศึกษานะคะ ฟังคนสำเร็จนะคะ แล้วก็ดูวิถีชีวิตเนี่ย เราก็ได้รู้ อ๋อ แอมเวย์ มันคือโอกาสทางธุรกิจนะ มันสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเรามองว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรที่เราจะทำอะไรเพิ่ม ในปีแรกก็ตัดสินใจทำ เราก็สำเร็จในปีแรกเลยนะคะ เพราะว่า
โอ
เรามอง้ว่าธุรกิจ แอมเวย์ ใช่แล้ว เพราะเราค้นหามาทั้งชีวิต แต่เรามาดูปลายทางอะค่ะ เพราะมันจะมีรุ่นพี่ที่เขาจะมาพูดว่าสำเร็จ แอมเวย์ แล้วได้วิถีชีวิตแบบโน้นแบบนี้ แล้วก็ได้เที่ยวต่างประเทศ
ครับ
เรามองนะคะ ครั้งแรกที่ฟังเนี่ยใช่เลย นี่คือสิ่งที่เราทำงานเยอะเพราะเราต้องการสิ่งนี้มาตลอดชีวิตเลยนะคะแต่ว่างานเดิมมันให้เราไม่ได้ไง
อ๋อมัน ครับ
นะคะ แอมเวย์ มันสำเร็จแล้วเนี่ย มันทำให้เรามีอิสรภาพการเงินนะคะ แล้วก็มีเวลานะคะซึ่งเราต้องการมากเลยเรื่องเวลานะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดได้ท่องเที่ยวฟรีนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่เข้ามาแล้วศึกษาเรียนรู้และเปิดใจ
โอ้โห
สำคัญมากกว่านั้น แอมเวย์ เรายังสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย เพราะธุรกิจเดิมอ่ะเราช่วยใครไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าบอกเขามันคือคู่แข่งอะค่ะ
ครับ พี่จีจี้เองพอหลังจากที่เปิดใจนะครับกับธุรกิจแอมเวย์ด้วยการใช้สินค้าแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาอันรวดเร็วนะในปีบัญชีแรกเนี่ยก็สามารถ สร้างความสำเร็จได้นะครับแต่แน่นอนนะครับแต่ความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นในระดับ Diamond เนี่ยนะครับในปีที่ผ่านมาผมว่าไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับในการที่จะเนื้องานของมันหรือว่าระดับการตัดสินใจเนี่ยแตกต่างนะครับแล้วยิ่งเจอสถานการณ์ต่างๆเข้าไปอีกของพี่จีจี้เป็นไงบ้างครับแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
เราก็ไม่ได้คาดคิดค่ะว่ามันจะมีโควิดขึ้นมานะคะ
ครับ
ตอนเราตัดสินใจ จะเป็น Diamond เนี่ยตอนนั้นก็มันเหตุการณ์ก็มันยังดีๆอยู่เลยนะคะแต่อยู่นะคะ
<laughs>
อยู่โควิดเข้ามาทำไงแล้วนะคะเราต้องสำเร็จไปพร้อมโควิดแล้วล่ะค่ะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าโควิดโตเราก็ต้องโตแล้วค่ะค่ะแต่สิ่ง
แล้วพี่ปรับเปลี่ยนการทำงานยังไงอะครับพอเจอสถานการณ์ล็อกดาวน์เจอสถานการณ์ที่คนตื่นตระหนกแบบนี้ครับ
พี่คิดว่าการที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จก็ตามต้องกลับมาที่ความคิดนะคะเพราะตอนนั้นนะพี่คิดเลยนะคะว่า
ครับ
เราเนี่ยสมัครเข้ามาเพื่อเป็น upline เพื่อเป็นผู้นำขององค์กรเพราะฉะนั้นนะคะในยามที่มืดมิดวิกฤตเกิดขึ้นแล้วนะคะตัวเราเนี่ยต้องเป็นคนที่ลุกขึ้นจุดคบเพลิงอะค่ะเพื่อเดินนำหน้านะคะเพราะเราเป็นผู้สร้างจะรอไม่ได้เพราะถ้าเรารอเนี่ย
อืม โอ้ โอ้โห
downline เราหลายคนก็จะโชคร้ายไปเลยนะคะตัวพี่มีปณิธานในใจเนาะจะพูดเสมอกับองค์กรว่าอะไรที่ทีมได้ประโยชน์สูงสุดเราจะเลือกทำสิ่งนั้นเพราะเราสัญญากับเขาเสมอว่าเราชวนเขามาสำเร็จกับเรานะไม่ใช่ตัวเราสำเร็จแค่เพียงผู้เดียวนะคะเพราะฉะนั้นวิกฤตโควิดก็เป็นเพียงวิกฤตหนึ่งแต่พี่มองว่าวิกฤตโควิดเป็นสถานการณ์เชิงบวกนะเพราะว่ามันทำให้เราได้ปรับเปลี่ยนนะคะอย่างน้อยเลย5อย่างก็คือสิ่งแรกนะคะเราก็ได้กลับมาปรับเปลี่ยนทบทวนว่าเรามีเป้าหมายจริงไหมเมื่อเกิดวิกฤตนะคะ
ครับ อืม อืม อ่า
แล้วเรายังคงรักษาพันธสัญญาอยู่ไหม
ครับ
กับตัวและองค์กรนะคะต่อมาค่ะ2ค่ะเราก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้เรื่องของการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองมากกว่าปกติ
ครับ อืม
นะคะในช่วงวิกฤตนะคะแล้วก็ไปสร้างขวัญกำลังใจให้กับ
อืมอืมอืม
downline นะคะข้อที่ 3ค่ะก็คือเราปรับตัวค่ะแน่นอนเลยเรื่องนี้เราต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็ไม่ได้เก่งออนไลน์มาก่อน
อืม
แอมเวย์มันต้อง meeting ไงนะคะ no meeting มัน
อ่า
no Amway เราก็ต้องมีการประชุมเราก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการประชุมนะคะปรับเปลี่ยนการสั่งซื้อสินค้าปรับเปลี่ยนการทำงานนะคะมากขึ้นนะคะโควิดมาเราก็ต้องรอด
ครับ
<laughs> เราก็ต้องเติบ
พี่จีจี้แล้วบอลถามนิดนึงแล้วอย่างเงี้ยแล้วในมุมที่พี่จีจี้เนี่ยเคยทำทั้งแฟรนไชส์มาด้วยเป็นเจ้าของกิจการด้วยแล้วก็ทำแอมเวย์ด้วยเนี่ยในมุมพี่จีจี้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
กับบริษัทแอมเวย์เนี่ยในฐานะที่เป็น partner เนี่ยพี่มองว่าอะไรคือจุดแข็งหรือสิ่งที่พี่รู้สึกว่าโอ้โหมันคือการ
ค่ะ
support กันในระหว่างของเราในนักธุรกิจแอมเวย์และตัวบริษัทเองที่พี่ประทับใจบ้างครับ
จริงๆแล้วพูดเรื่องนี้นี่จะอินมากนะคะความประทับใจเกี่ยวกับ แอมเวย์เนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับ
มีเยอะมากเลยนะคะเยอะมากๆแต่วิกฤตโควิดเนี่ยก็ทำให้เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งเลยค่ะถึงความเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของ แอมเวย์ค่ะ ไม่ว่าเกิดวิกฤตใดๆแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ได้รับนะคะพี่มองว่าวิสัยทัศน์ที่
ครับ
แอมเวย์ คิดไว้ก่อนแล้วนั่นก็คือเรื่องของการออกแผนการตลาด
อ่า
Core Plus นะคะ
อ่า
นั่นคือ ในปีนี้ถึงแม้เราจะเจอวิกฤตแต่ความคุ้มค่าที่ แอมเวย์ ออกแผนการตลาดเนี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนต่อไปได้ด้วยนะคะแล้วอีกหลายๆอย่างนะคะที่นอกจากว่าจะเป็นเรื่องแผนการตลาด
ครับ
Core Plus ที่ทำให้เราได้เงินหลายเท่าแล้วเนาะก็ยังมีพวก ส่งเสริมการขายนะคะโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
ที่ท่วงทีนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์โควิดนะคะเครื่องกรองอากาศก็มาทันทีตอนที่เราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าเกิดวิกฤตหรือปัญหาใดๆก็ตามค่ะต่อสู้เพียงลำพังค่ะนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ อ่า
ทำอะไรได้เลยในบางอย่างนะคะแต่วันนี้เนี่ยเรามีหุ้นส่วนที่ชื่อว่าธุรกิจ แอมเวย์ ช่วยเรา support เราแก้ปัญหาให้เราทำให้เราดำเนินธุรกิจไปได้อย่างง่ายดายค่ะ
โอ้โห โอ้โหขอบคุณมากเลย
นี่คือสิ่งที่พี่ได้รับนะคะค่ะ
ได้ครับนี่ก็คือมุมมองเนาะในฐานะที่เป็นทั้งผู้ประกอบการด้วยนะครับแล้วก็ทำธุรกิจแอมเวย์ด้วยนะผมขออนุญาตให้พี่จีจี้เนาะฝากสุดท้ายให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่รับฟังอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่เอ๊ะฉันอยากจะเริ่มต้นในธุรกิจนี้อยากจะลองจริงจังกับมันดูสักทีนึงนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็ประทับใจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจแอมเวย์เหมือนเรานะครับให้พี่จีจี้ช่วยให้กำลังใจกับเพื่อนๆหน่อยครับ
วันนี้ถ้าเกิดว่าปีเพื่อนใหม่หรือว่าคนที่สนใจในธุรกิจนะคะแน่นอนค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างค่ะใช่ไหมคะสิ่งแรกที่เราจะคิดก็คือความคุ้มค่าจริงไหมคะ
ครับผม
ไม่ว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องคิดก่อนว่ามันคุ้มไหมนะคะแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มจริงไหมคะถ้าเรากลับมาคิดแล้วเราย้อนมีคำถามกับตัวเองเนี่ยค่ะคุณลองตั้งคำถามแล้วหาคำตอบนะคะว่ามันคุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้มแน่นอนค่ะคุณจะไม่มีทางรู้ถ้าคุณไม่ได้ลองทำมันดูจริงไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะการลองทำมันดูในธุรกิจแอมเวย์มันง่ายมากเลยค่ะแค่เปลี่ยนที่ใช้ย้ายร้านที่ซื้อชวนคนมาซื้อแล้วณจุดนี้ปัจจุบันนี้นะคะแอมเวย์ก็เป็นธุรกิจที่รองรับออนไลน์ด้วยทำง่ายอยู่ที่บ้านตื่นตอนไหนก็ทำได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะคะดิฉันคิดว่านี่มันคือโอกาสเนาะมันคือโอกาสหนึ่งเลยค่ะแล้ววันนี้ถ้าเราทำสำเร็จนะคะเรามาคิดว่าเราสำเร็จนะถ้าเราทำสำเร็จเราได้ทุกอย่างเหมือนคนสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ได้เช่นอะไรบ้างคะอิสรภาพเรื่องครอบครัวความหวังรางวัลนะคะสำเร็จทุกมิติเลย
ครับ อืม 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 ครับ อืม ครับ อืม
แต่ถ้าไม่สำเร็จล่ะคะถ้าไม่สำเร็จคุณก็ไม่เสียอะไรเลยนะคะแค่คุณก็กลับมาอยู่ที่เดิมก็ยังทันนะคะวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างนะคะเราตั้งคำถามว่าแล้วถ้าเราสำเร็จล่ะคะมันจะดีกว่าไหมนะคะวันนี้แอมเวย์จริงๆแล้วเป็นธุรกิจที่
อืม <laughs> อืม
ทันสมัยเนาะรองรับคนรุ่นใหม่นะคะหรือคนที่ต้องการรายได้เพิ่ม
ครับ
หรือต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะดิฉันคิดว่าตอบโจทย์สำหรับทุกคนเลยนะคะแล้วเราก็มี Amway สนับสนุน support นะคะแล้วช่วงเริ่มต้นเราก็มีพี่เลี้ยงทางธุรกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจที่ง่ายๆค่ะใครๆก็ทำได้นะคะวันนี้นะคะก็เลยอยากฝากนะคะสุดท้ายนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะวันนี้ตัวพี่จีจี้เนี่ยนะคะประสบความสำเร็จได้เนี่ยพี่ก็มีหลักแนวคิดอยู่4ข้อก็คือเริ่มต้นจากเราเป็นคนที่มีความฝันค่ะ
ครับ
เหมือนอย่างที่บอกนะตัวพี่เนี่ยเป็นคนที่ลำบากยากจนมากเราทำงานตั้งแต่อายุ13ปีเราทำงานหนักมา6ปีนะคะถึงจะมาเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่เราขาดหายไปก็คือเวลาเพราะฉะนั้นเรามีความฝันมากๆเลยว่าเราสำเร็จในเวแล้วเราจะได้เวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันคิดว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีความฝันใช่ไหมคะวันนี้นะคะทุกคนก็ต้องเดินตามความฝันของตัวเองจริงไหมคะ ด้วยข้อที่2ก็คือด้วยความเชื่อค่ะ
ครับผม
ต้องเชื่อว่าฝันนั้นจะเป็นจริงได้ค่ะ
มีความฝันแล้วต้องเชื่อว่ามันจะเป็นจริงได้ด้วยถูกไหมครับ
นะคะ เชื่อว่ามันเป็นจริงได้ค่ะแล้วก็ดิฉันให้ความมั่นใจว่าเครื่องมือ
อืม
Amway นี้ช่วยคุณได้ค่ะ
อ่า
นะคะเพียงคุณนะคะลงมือทำนะคะด้วยการมีเป้าหมายในข้อที่3นะคะก็คือมีเป้าหมายค่ะเป้าหมายที่ว่าก็คือเป้าหมายแรกก็คือเป้าหมายศึกษาเรียนรู้ค่ะ
ครับ อืม
พัฒนาตัวเองค่ะ
อืม
นะคะแล้วลงมือทำค่ะ
ครับ
มันไม่เกินเอื้อมนะคะแล้วสุดท้ายคุณก็จะได้ข้อที่4ก็คือการตัดสินใจ
อ่า
ตัดสินใจลองทำมันดูค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้กันกับเหมือนกับเราทั้งคู่เนี่ยนะคะคุณเพชรเสริฐด้วยใช่ไหมคะค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะตัดสินใจนะคะกับความสำเร็จของตัวเองนะคะมีความฝันมีความเชื่อมีเป้าหมายนะคะตัดสินใจลงมือทำนะคะแล้วคุณก็จะสำเร็จได้เช่นกันค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหฟังพี่จีจี้นี่เริ่มต้นจากเป็นคนยากจนตอนนี้เป็นคนจนยากแล้วนะครับนะก็วันนี้เราทั้งหมดได้แรงบันดาลใจจากพี่ๆทั้งสองนะครับเพชรภาคใต้ของเรานะครับนะเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้ก็อย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe มาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้นะพี่จีจี้พี่เสิร์ชนะครับที่มาสละเวลาแบ่งปันสร้างแรงบันดาลใจแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราชาว Face Talk นะครับส่วนใครที่อยากจะรับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ยังไงพวกเรา3คนขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ